สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิมาพามาเฮ็ด รำบ่มครับ รำบ่มลูกมะยอครับ ลูกยอครับ นี่ครับลูกยอครับไปเก็บมา จากต้นของน้าครับ มันโลนครับเอาลูกมันโลนได้ครับพี่น้องล้างซะก่อนมา ทำความสะอาดจักหน่อยครับเพราะว่ามันโลนลงมาถือขี้ดินครับ ลูกยออยู่นี่ก็ประมาณ กิโลนึงครับ อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ครับพี่น้อง สำหรับบางคนก็อาจจะมีสูตรของ ไผของมันครับผม ของผมก็คือแบบนี้ครับ ก่อนอื่นจะต้องหมักลูกยอซะก่อนครับ หมักลูกยอไว้ซะก่อนนะครับ ใส่ถุง บีบครับบีบให้มันแตก มันจะ เป็นไว้ครับ บีบให้มันแตกก่อน หมักไว้กะว่าใส่เทื่อนึงครับพี่น้อง ส่วนผสมอันแรกก็คือลูกยอครับ ต่อไปอันที่สองครับนี่ ดำๆนี่คือกากน้ำตาลครับพี่น้อง เทลงไปเลยครับ พอประมาณครับ ครับใส่ลงไปแล้วครับ ก็บีบให้เข้ากันครับ ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ขยำขยำครับพี่น้องเข้ากันดีแล้วครับ จากนั้นก็ปิด ด้วย ยางครับ มัดให้แน่นครับ ยังเอาไปใส่เลยบ่ได้นะครับพี่น้อง ต้องเอาไป เก็บไว้ก่อนจักสัปดาห์หนึ่งครับเป็นอย่างน้อยครับ มันจังสิเข้ากันดีครับ นะครับ ผมสาธิตให้เบิ่งก่อนถุงแรกนะครับเฮ็ดแบบนี้ครับมี2อย่างครับ กากน้ำตาลกับลูกยอครับ มัดใส่กันไว้ครับ มัดไว้อย่างดีครับเก็บไว้ ถ้าเกิดมันเป็นแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้คือโตที่ผมเฮ็ดไว้ประมาณ2เดือนครับตัวนี้2เดือนครับ ตัวนี้เพิ่งเฮ็ดครับ ตัวนี้สิพอดีเลยครับนี่มีน้ำออกมาเปื่อยเลยครับเหลือแต่ในเม็ดมันอยู่ข้างในครับ ส่วนผสมต่อไปครับ เป็นลำครับ ผมจะใส่ลำอยู่3 กิโลครับพี่น้อง3ถุงครับ อันนี้คือ ผาแยงครับเสียมา หล่อนล่ำครับ ห้ามเฮาต้องห่อนซะก่อนครับร่อนซะก่อน เอาเศษ พวกกากออกครับ ร่อนไปเรื่อยๆครับ มันเหลือแต่กากมันครับ เวลาเราไปใส่มันจะง่ายครับผม นี่ครับ รำโลนึงในซ้ำนี่ครับ ครับพี่น้องครับ หลังจาก ร่อนเสร็จครับ ห้ามกับละเอียด 3 กิโลครับ ได้ประมาณนี้ครับได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปครับ กะ เอาลูกยอที่เฮา หมักไว้นะครับ หมักกากน้ำตาลไว้ ครับ ใส่เลยครับ 1 ถุงครับ ประมาณครึ่งกิโลครับ ต้องใส่ แนวกรองก่อนนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีในมันครับพี่น้อง มีเม็ดมัน
ลองมัดบ่แม่นเบิ่งกันน่ะที่ล่ะ ถ้ามันเอ็นไปหลังเอ็นไปหลังก็จบ
เราต้องกรองเอาเม็ดมันออกก่อน นี่ครับมันจะเป็นน้ำแบบนี้ครับพี่น้อง เห็นไหมครับ 2 เดือนครับ เป็นน้ำแบบนี้ เราก็บีบลงไปเลย กลิ่นหอมครับ กลิ่นนี่หอมสุดยอดครับบ่มีเสียครับพี่น้องหมักไว้เป็นปีก็ได้ครับพี่น้อง หมักลูกยอกากน้ำตาลครับ หมักไว้เป็นปีเลยครับใส่ได้ เสร็จแล้วครับจากนั้นก็คลุกเคล้าครับ บ่ต้องใส่หยังเลยครับพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำใส่หยังเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ สิได้ที่แล้วครับ เริ่มเข้ากันดีแล้ว โอ้ลมแห้งครับ บ่ต้องใส่หยังเพิ่มครับพี่น้อง เหนียวมือจังหน่อย บ่ต้องใส่หยังเพิ่มนะครับ ใส่แค่น้ำมักลูกยอกับลำสองอย่างพอครับ เสร็จแล้วครับตามนี้ครับ มาใส่ถังครับ เรียบร้อยครับปิดฝาไว้ครับ อันนี้เป็นแนวทางด้วยครับพี่น้องครับ สำหรับ ผู้ใดที่เคยเฮ็ดอยู่แล้วก็บ่เป็นหยังครับ มันบ่มีแนวตายตัวครับพี่น้องครับสามารถพลิกแพลงได้ครับ อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งครับ สำหรับให้พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง เป็นการ ซอยกันครับหมายความว่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับพี่น้อง ก็เอามักไว้ก่อนเด้อครับพี่น้องมักไว้จัก1 สัปดาห์เป็นอย่างหน่อยครับ หรือหลายกว่านั้นแห่งดีครับมันจะออกหอมครับพี่น้อง เวลาเราใส่เราจะเอาไปผสมกับเหยื่อครับอย่างเช่นมะขวิดก็ได้ ไปผสมกับล่ำขนมปัง ไปผสมกับขนมปังหรือไผ่เขียว นะครับมะขวิดพวกนี้ได้เบิดครับแต่ว่าตัวนี้เป็นล่ำที่เฮามักไว้อย่างดีครับมันสิ เพิ่ม กลิ่นให้มันปลามันอยากกินเหยื่อมากขึ้นครับพี่น้อง ลองเอาไปใส่นะครับ ปลาที่มักกินก็คือปลาตะโกกครับ หรือปลาจอกครับ กับปลากระมังหรือปลาอีเก้งนะครับ มักกินแห้งครับ กินครับ ลองไปติดตามเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องครับ ฝากติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยครับ จะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ